กราบสวัสดีอีพ่อแม่ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลผู้อยู่ไทยอยู่นอกครับ ในวันที่ 31 ตุลาคมครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคีในการซื้อที่ดิน กองละ 1,111 บาท หนึ่งสี่โตครับพี่น้องครับ ทางพระอาจารย์ชัยชนะ ภูริญาโณ เพิ่นมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีคนมีความเมตตา ใส่เป็นหลายโพดว่างั้น เพิ่นเอาเกศาที่ม้วนจับโตกันเป็นก้อนเป็นกลุ่ม คล้ายๆจะกลายเป็นพระธาตุแล้วครับพี่น้องครับ เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิบูชาจั่งสิมีได้ อันนี้สำหรับผู้ที่อยากร่วมทอดกฐินสามัคคี สามารถไปบูชาได้ที่วัดใหม่ชัยชนะ เพิ่นจะเอาใส่ในหลอดแก้ว ห้อยไว้อ่อนตอนอ่อนตอน ผู้ใดอยากเห็นอยากมีบุญอยากมีบารมี อยากได้อยากบูชานะครับ วันที่ 31 เรียนเชิญไปที่วัดใหม่ชัยชนะบ้านดอนหันโนนหินแห่ หรือสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทรศัพท์เบอร์โทรเด้อครับเด้อ 082 451 9972 080 592 9972 ครับ ทางวัดตอนนี้เพิ่นกะเตรียมงานนะครับ แล้วก็ทางช่อง Ya Me Hey ตอนเย็นมื้อนี้ก็จะตัดดอกดาวเรืองไปถวายทางวัด เพื่อจะได้จัดงานเตรียมงาน เพื่อที่จะใส่ในงานบุญกฐินต่อไปพี่น้องครับ นี่แหละครับ หลอดแก้วเป็นหลอดจังซี่ เอาเกศาไว้ในหลอด มีจำนวนจำกัดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้ใส่บุญกองกฐินในครั้งนี้ครับ สามารถมาบูชาได้ที่วัด ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรข้างต้นที่ผมเอ่ยไว้ เดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอไว้ บุญกฐินวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ พระอาจารย์เพิ่นก็สิให้โชค แจกเลขพร้อมวันต่อไป เลขโชคยอดผ้าป่า เอายอดกฐินตลับบ่ได้แท้ ยอดกฐินบ่แม่นยอดผักเกษตรเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเกศาที่พระอาจารย์เพิ่นเก็บไว้เนาะ อยู่ในพาน ทางท่านรองแล้วก็ลูกศิษยานุศิษย์ จะเอามาไว้เป็นที่สักการะบูชา นี่ครับ จับโตกันเป็นก้อนเป็นกลม กะสิแบ่งไว้ใส่ในหลอดอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าผู้ใดอยากบูชากะ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นเด้อครับเด้อ วันที่ 31 ตุลาคม เจอกันที่วัดใหม่ชัยชนะครับ